อืม
อร่อย
โอ้ย อืม แจ่ว อ้าวเว้ย นะครับ ครับพ่อครัวทำอะไรกินเนาะมานี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เสนอเมนู ประจำท้องถิ่น วันนี้ น้องงัวนะครับเด้อ
โอ้น้องง่วงบ่มานี่
ของ น้อง ลวกจิ้มวันนี้ลวกจิ้มน้องงัว้
โอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่มึงมาเนี่ย น้องงัวมาจากสระบุรี พี่น้อง ไข่สามัน
ใส่ใส่ใส่ โอ้น้องวัวจากสระบุรีครับวันนี้ ลวกจิ้มลวกจิ้มโอ้
โอ้ยพี่น้อง เอาต้มจักหน่อยเนาะ
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวจะได้ไปลวกจิ้มกันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวขอเวลาให้น้ำจิ้มจักหน่อย
แซ่บๆน้องกันเนาะวันนี้เนาะ
แบบนะ
ดูที่สองอะไรเนาะนี่
ต้มไก่ต้มไก่
บอก ไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้าน ของแท้ของแท้
ใส่อย่างแรกไก่ตรงไก่นี่
หลักๆเลยก็จะเป็นข่าตะไคร้
อื
แต่ว่าของบ้านๆเนาะใส่หย่อนปลาขามอ่อน
ม
กับ ปลาขามน้ำขามสุกน้ำสด
อ๋อครับ
ร้อน กินกับข้าวเหนียวห่อนๆมาเลยโอเค
ไปเฮ้ย
อ่ะจิ้มเป็นเบิ่งเด้อ
เอาลองดู ลองดูสิดู โอ้ยเป็นไงเป็นไง ยอดเลยบ่
บอกเลยคำเดียว
ว่า
สุดยอด
<laughs> อืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่
โอ้ยจริงเออ
อย
เนี่ยสุดยอดป่ะ ทดน้ำพร้อม ยอดยอดดูข้าวเหนียวของแท้ตัวนี้ ต้มน้องวัวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เชฟพี่สุริยนต์นะครับผมดูแซ่บ กับน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้ม อืม พอไป นัว ตัวนี้
ไม่เน้นหัวเลยจ้ะเดี๋ยวหัว
ตัวน้องวัวจริงๆก็เลยจะกุดๆคือกรอบๆตัวนี้นะ แซ่บครับผมนี้ลองลงดู อืม อืม แซ่บครับแซ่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 บ เขาเรียก
นี่เป็นน้ำมาให้
ครับ
แต่มาหมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง เบิดพี่น้อง ไข่สามันเอาไว้กิน <coughs> เขาว่าน้องงัวนี่ต้องแบ่งพี่แบ่งน้องกิน
บอก
ต้องสิแพ้ ได้มากกินผู้เดียว บ่ดีเขาว่า
ทุกวันนั้น ตัวพอดี
แบบว่า งัวออกลูกเนี่ย
อืม
ต้องต้ม หรือว่าแกงอ่อมหรือว่า แบ่ง ปันปันปันกัน
อืม
มันจะสืบ
แพร่ลูกแพร่พันธุ์บ่
แพร่ลูกแพร่พันธุ์
โอ้
ไปเขาซื้อเข็ด สมัครเขาถึงบ่ขาย
อืม แบ่งบอกวันนี้บ่ขายเนาะน้องงัวเนาะ
แม่น
ปีหนึ่งหากินยากเนาะ
หากินยาก
ตกใจเลย
นี่ต้มไก่บ้านไก่นุ่มอยู่ สดน้ำแซ่บน้ำมะขาม สุดยอดสุดยอด
โอ้ น้ำมะขาม ส้มคักเนาะเปรี้ยวแซ่บเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บวันนี้เนาะ คักคักคักเอา
เอา
พอสำเร็จแล้วเนาะ
พันล่ำพันล่ำ
พันลำเอาพันลำครับพันก่อน อ้าวฝากคำคมถึงพี่น้องๆหน่อยครับพี่ยนต์
เอา ช่วงนี้ฮักกันแพงกันเด้อ ยุคข้าวยากปากแพงมีหยังกับแบ่งกันกิน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ